ยังไงดีนะ
โหวตตัวเองไหมเช็คเหยี่ยว
เออได้ดิ
<laughs>
มาดีก็มาดิครับโหวตตัวเอง
โหวตสักคน
โหวตตัวเองนะโหวตตัวเอง
มันน่าโหวตไหมนะโหวตตัวเองผมปกติผมโดนทุกโหวตเลยอะ
เอ้ย
โดนทีละโหวตอะ
เอ้
โอ้
ก็หลุดอะดิ
ยเราเป็นเหยี่ยวเปล่าไม่กล้าโหวตเป็นเหยี่ยวเปล่า
บริสุทธิ์ใจ เมื่อกี้ก็ถามเข้าหมอกได้ไงใช่ไหม
อันแน่
เออจริงๆ
เลิกเลิกลัก
เล่นเล่นเกมแรกจริง
เดี๋ยวทำไมไข่เจียวโดนสองโหวตล่ะ ไข่เจียวมีมีดบอ ตลกอะ
ตัวเล็กเหรอ
ไปเลย ลืมเป็นอะไรอ้าว
ได้ตรงไหน
อ่ะทำไมเป็นไข่เจียวอีกอะมีอะไร
อืม
ก่อนจะพูดนะคุณสีชมพูอ่อนทำไมวิ่งเข้าหมอกได้อะ คุณสีชมพูอ่อนเป็นไร
ตอนเนี้ย ถ้า ตอนเนี้ยปวดปวดสีขาวอ่อน
ชมพูอ่อนเดินเข้าหมอกอะ ชมพูอ่อนเป็นตัวอะไร
ชมพูอ่อนไม่เดินเข้า ซึ่งผมเดินเข้าหมอได้นะแต่ว่าผมคนดีเฉย
โหแล้วจู่ๆพูด สวดไข่เจียวดูดิ โดนโหวตสามโหวตเลยเกือบตุยอะเนี่ย
ๆทำไมเรื่องมันเฉย
หาเรื่องให้ไข่เจียวเกือบตายเฉยเลย น้ำให้น้องกิน
ชมพูตายจากไหน
<laughs>
อืม ที่จริงอะตอนเนี้ยผมดูแล้วว่าสีชมพูเป็นฆาตกร
ฮะ
เป็นฆาตกร
ผมเหรอ
เฉย
ไม่ใช่ สีดำเขาฆ่าเมื่อกี้นี้
สีดำจริงเหรอ
จริงสิ
เนี่ย ไอ้หมอผมเห็นหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยฟังก่อนฟังก่อน
สีดำเมื่อกี้ผมเป็นโลที่
คนดี
เป็นแล้วก็ก็พูดไม่ได้ถามก่อน
คนดีคนดีครับมีมีด เพราะเมื่อกี้บอกชมพูอ่อนเข้าหมอกได้ใช่ปะก็เลยปาดให้นี่ไง
เด้อ
แต่คนดี
เป็นคนดีแต่ทำไมผมทำไมผมจะคนดีเหมือนกัน
อ๋อไม่เชื่อ โอ้ย
ดีเหมือนกันแล้วก็เหมือนมัน
ตลก อ๋อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อย่าอย่าเชื่อในพลังของผมนะ ระวังไว้
ชื่อในพลัง
อืม
พลังแห่งครอบครัว
What อะไรครับเนี่ย
สีแดงเดินเข้าหมอกได้ยังไงแดงอ่อนอะเป็นโลอะไรอะ
ผมผมไม่
ผมอะไรผมอะไรเป็นโลอะไร
ผมผมไม่ได้เป็นนะครับ
อ่ะแล้วเดินเข้าหมอกได้ไง
ผมผมไม่ได้เป็นคนดีหรือเปล่า
เฮ้ย
ผมเป็นคนดีครับ
ไม่จริง มันมันห้ามเดินเข้าหมอกเหรอหรือไง
เอ้ยถามงี้ถามงี้
อ้าวชมพูเดินได้เหรอ
ไม่
ถาม
ผมไม่รู้อันนี้ผมผมผม
นั่น
เอ้ย
เพิ่งเล่นด่านนี้เป็นเกมแรก
เราเราเดินเข้าหมออะว่า
อ่าได้ผมว่า
โหวต skip โหวต skip โหวต skip
กดสีแดงก่อนก็ได้แดงอ่อนนะ
เอ้า <laughs> อะไรวะ
เอ้ย
แต่แต่ราวที่แล้วอ่ะผมเห็นสีแดงอ่ะค่า
เดี๋ยวนะแดงไหน
หัวร้อนเลย
แดง แดงอ่อนอ่ะแดง
อ้าวจีจีโยนลงไปให้น้องมันกิน
เยี่ยวแตกอร่อยซะด้วย
โดโด
เดินไปค้างก่อนจุดไฟไม่ก็มา
ทุกคนไข่เจียวปาดแน่นอนเพราะว่าไข่เจียวคือคนเดียวที่เดินสวนลงมา
เดี๋ยวสวน สวนตรงไหนก่อน
สีเหลืองเขาตายอยู่ที่
คนที่เดิน
ไข่เจียวไข่เจียวไม่ใช่สีชมพู
คน คนที่เดินตามเรามามีคนที่ชื่อคิโมจิอีกคนนึงนะ เดินตามเรามา
เป็นไข่เจียวข้าครับ
ไข่เจียวไม่ได้ฆ่าไข่เจียวเป็นนักชันสูตรโว้ย
อ่า โอเคโอเคงั้น
ไม่แล้วแล้วสีสีดำเป็นอะไรอ่ะ
งั้น ไม่ไม่ เราเป็นคนดีที่มีมีด
ที่มีมีดไม่มีมีมีดรอบเดียวหรือหรือหลายรอบ
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ รอบเดียวครับ
ไข่เจียวเป็นนักชันสูตร
ปวดสีเทาปวดสีเทาปวดสีเทา
ยิงเลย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 
ยิงเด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 
เฮ้ย เสียสละเพื่อชาติ
<laughs>
ปวดสีเทา
ฮะ สีอะไรนะ
เทาเทาครับเทา
เจ้าคิโมจิเจ้าบังอาจเติมเดินตามไข่เจียวอย่างนั้นเหรอ
แป๊บนึงนะมีโดโดนักดวลปะ อือหือ
อ่า โอเค ไข่เจียวเสียใจ <laughs> มีดหมอไม่ช่วยอะไร ทำอะไรกันเนี่ย ไข่เจียวก็ quest เสร็จแล้ว
ผมก็เสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้วครับ
ไข่เจียวเกิดมาเจอคิโมจิตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็เจอคุณฤทธิ์อยู่ใกล้ๆกัน ยืนอยู่ตรงนั้นกันตั้งแต่ต้นเกมอะสามคน
ใช่ถูกต้อง
เราจะเอายังไงดีนะ
โหวตตัวเองไหมเช็คเหยี่ยว
เออได้ดิ
<laughs>
มาดีก็มาดิครับโหวตตัวเอง
โหวตสักคน
โหวตตัวเองนะโหวตตัวเอง
มันน่าโหวตไหมนะโหวตตัวเองผมปกติผมโดนทุกโหวตเลยอะ
เอ้ย
โดนทีละโหวตอะก็
เอ้
อืม
หลุดอะดิ
ยเราเป็นเหยี่ยวเปล่าไม่กล้าโหวตเป็นเหยี่ยวเปล่า
บริสุทธิ์ใจ เมื่อกี้ก็ถามเข้าหมอกได้ไงใช่ไหม
อันแน่
อ่าจริงๆ
เลิกเลิกลัก
เล่นเล่นเกมแรกจริง
เดี๋ยวทำไมไข่เจียวโดนสองโหวตล่ะ ไข่เจียวมีมีดบอ ไข่เจียวโดนเฉย อ่า ไอ้ขนบ้า ไอ้มีดหมอง่อย
เย้ ชนะแล้ว
ๆยังไงสิยังไงสิ
แล้วที่นี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
บอกแล้วว่าเกมแรกเกมแรกไม่มีใครเชื่อโอ้โห
ยังสนุกเลย
เราดูเลิกลักเกินไปอ่ะเราดูเลิกลักเกินกว่าจะเป็นคนปกติไง
อ๋อ ไม่รู้จริงๆผมไม่รู้ผมเพิ่งมาเล่นเนี้ยด่านนี้
ผมไม่เคยเป็น
อ๋อ
ครั้งแรกเลย
อ๋อโอเคโอเค ก็คือถ้าเป็นฝ่ายกลางหรือเป็นเป็ดอาจจะเข้าหมอกได้คนอื่นเข้าไม่ได้ค่ะ ห่านธรรมดาเข้าไม่ได้
อ่าอันเพิ่งเพิ่งรู้หลังจากที่ถามไปนั่นแหละแล้วก็ไปเจอกับตัวมาแล้วทุกคนก็
อืม
นั่นแล้วทุกคนก็แบบว่าโอ้โหชัดเลย